มาดูกันว่ารอบนี้จะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าฮะเพื่อนโอ้โหคูณสิบห้ามาเมื่อกี้เย็ดเป็ดมาคูณห้าโอ้โห ไม่ได้ใช้ว่ะเออมาได้ใช้อยู่เย็ดเป็ดมาโชว์ต่อไปเออโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยที่เพื่อนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยที่เออเรียบร้อยคูณสามสิบห้าเข้าไปโชว์นี้โอ้โหเอาเรื่องฮะเพื่อนผมคูณสามสิบห้าเข้าไปก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะเพื่อนผมเห็นไหมฮะโอ้โหขนาด โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมตอนนี้ก็มาเจอกับผมอ่ะเงาะป่าสล็อตอีกแล้วนะเพื่อนนะตอนนี้ผมก็อยู่กับหน้าเกมของซุปเปอร์มาร์เก็ตของค่าย PG นะเมื่อนะก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อนผมทุนที่ผมเอาเข้ามาก็ สองพัน นะเพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะฮะไม่มีให้ซื้อฟรีนะเพื่อนนะต้องหมุนเองนะเพื่อนจนกว่าจะเข้านะเพื่อนนะผมสำหรับเกมนี้คูณในฟรีของมันก็คูณสูงสุดก็อยู่ที่คูณห้าสิบนะเพื่อนนะถ้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดๆนะเพื่อนนะผมโอเคครับผมผมก็ขออนุญาตอ่ะ เริ่มต้น bet ไปที่อ่ะสี่สิบบาทดีกว่านะเพื่อนนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะเพื่อนนะผม ก็มากด auto ไปอีกสิบรอบฮะเพื่อนนะมาดูกันจะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่ามาสิบสองบาท อย่างสวยสี่สิบบาทมาต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่ต่อว่ะเพื่อนว่ะมาหกสิบบาทตัวคูณไหลลงมาหรือเปล่า ก็ สำหรับเกมนี้ก็ลุ้นตัวคูณนะเพื่อนนะมาคูณสองมาแล้วมา ตัวคูณมาอีกหรือเปล่าโอ้โหโอเคครับผมหนึ่งร้อย สิบบาทคูณสองเข้าไปก็สองร้อยยี่สิบบาทนะเพื่อนนะมาคูณต่อหรือเปล่ามาลั่นต่อโอ้โห คูณห้าสิบสองเข้าไป ให้มันรู้เรื่องกับเบื้องแตกไปแบบนี้นะเพื่อนนะมา โอ้โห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 อย่างสวยเก้าสิบบาทนะเพื่อนนะผมมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทตัวคูณมาคูณสองมาแล้วมาตัวนี้คูณหกแล้วมาตัวคูณยังไหลต่อไปได้อยู่มาอย่างสวย โอ้โหเรียบร้อยคูณหกเข้าไปสี่ร้อยหกสิบแปดบาทคูณหกเข้าไปก็เงินรางวัลไปที่ สองพันแปดร้อยแปด บาทนะเพื่อนนะเงินรางวัล super mega นั่นเองนะเพื่อนนะผมมา โอ้โหมาดีอยู่นะเพื่อนนะ แต่ฟรีมันจะเข้าหรือเปล่านั่นแหละอันนี้แหละคืออยากรู้ว่าฟรีมันจะเข้าหรือเปล่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเข้าไปแปดสิบบาทโชว์ต่อไปยังไงแปดสิบบาทโอ้โหเอาเรื่องครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทคูณสองเข้าไปก็เก้าร้อยสี่สิบบาทนะเพื่อนผมเงินรางวัลก้อนโตนะเพื่อนนะผมมา แปดสิบบาทนะเพื่อนผมมาดูกันมาคูณสองเข้าไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะเพื่อนผม มันเข้ายากนะเพื่อนนะเพราะมันใช้ scatter อ่าสี่ตัวนะเพื่อนนะในการเข้าฟรีนะสำหรับเกมนี้นะฮะก็ได้แบบเออค่อนข้างที่จะมายากนิดนึงโอเคครับผมมันจะไปเหลือความสามารถได้ไดครับผมเออมา มาเออโอ้ยคูณยี่สิบไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม้เห็นหน้านะแต่ว่าแม่มันมันไม่จ่ายนะเพื่อนนะ โอ้โหอย่ามาแบบนี้ดิใจคอไม่ดีเออมา อย่างสวยอย่างสวยคูณสิบเข้าไปก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเข้าไปฮะเพื่อนผม มา โอ้โหเย็ดเป็ด ฟรีในในฟรีคือไม่ไม่ไหวนะเพื่อนนะมาแบบนี้นะ มาอย่างสวยอย่างสวยโอ้โหคอมโบไม่ค่อยเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนนะ มาอย่างสวย คูณเก้าเข้าไปฮะเพื่อนฮะเออหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะเพื่อนนะผม มาหรือเปล่าคูณยี่สิบโอ้โหคูณนี้คูณยี่สิบมาให้เห็นนะแต่ว่ามัน ไม่ได้ใช้นะเพื่อนนะ โอเคครับผมก็เงินรวมมาที่สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทถือว่าน้อยมากนะเพื่อนนะก็ ยังไงอะเพื่อน free game มันรู้สึกเหมือนแบบอยากจะโชว์ให้เพื่อนดูเลยนะว่าได้แบบเออได้คูณสูงสุดถึงคูณห้าสิบแต่มันไม่มานะเพื่อนนะ ไม่มาก็ขออนุญาตขยับ bet ดีกว่านะเพื่อนนะมา bet ร้อยยี่สิบนี่แหละ วัดใจฮะเพื่อนนะผม มาโห โอ้โห bet ร้อยยี่สิบเอาเรื่องอยู่นะถ้ามาก็เออบอกแล้วถ้ามันได้มาก็มาเออเรียบร้อยคูณหกเข้าไปห้าร้อยหกสิบบาทคูณหกเข้าไปฮะเมื่อผมรู้เรื่องก็เพิ่งแตกไปหนึ่งช็อตนี้ก็สามพัน ยี่สิบสี่บาทนะเพื่อนนะมา ไปกันต่อนะเพื่อนนะมาโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้ใช้ใช้แค่สามตัวนะเพื่อนผมตอนแรกนึกว่าใช้สี่ตัวนะเพื่อนนะเห็นไหมฮะคูณห้าถึงคูณห้าสิบนะเพื่อนนะ มาดูกันว่ารอบนี้จะบุ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าฮะเพื่อนโอ้โหคูณสิบห้ามาเมื่อกี้เย็ดเป็ดมาคูณห้าโอ้โห ไม่ได้ใช้ว่ะเออมาได้ใช้อยู่เย็ดเป็ดมาโชว์ต่อไปเออโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยที่เพื่อนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยที่เออเรียบร้อยคูณสามสิบห้าเข้าไปโชว์นี้โอ้โหเอาเรื่องฮะเพื่อนผมคูณสามสิบห้าเข้าไปก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะเพื่อนผมเห็นไหมฮะโอ้โหขนาดได้แค่คูณสามห้านะถ้ามาคูณห้าสิบนี่บอกเลยว่ามันเคืองฮะเพื่อนนะผมมา เออมาคูณห้ามาอย่างไงคูณต่อหรือเปล่าเออเก้าสิบบาทคูณห้าเข้าไปก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนนะ มาคูณห้าหรือเปล่าคูณห้าสิบมาให้เห็นหน่อยดิคูณห้าสิบมาให้ได้ใช้หน่อยดิโอ้โหไม่เห็นหน้าว่ะคูณห้าสิบมาเพื่อนว่ะ คูณยี่สิบห้าเออมาคูณยี่สิบห้าก็ยังให้ชื่นใจหน่อยเพื่อนเพื่อนรักโอ้โหห้าร้อยสามสิบสี่บาทนะผมเอ้ยคูณเข้ายี่สิบห้าเข้าไปหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สามพันสามร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนผมเงินรางวัลนะฮะ โอ้โหเรียบร้อยฮะเพื่อนผมก็เงินรวมมาที่สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยหกสิบบาทนะเพื่อนนะกับ bet ร้อยยี่สิบก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพื่อนนะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ดีกว่านะเพื่อนนะคูณห้าสิบก็มายากนิดนึงนะเพื่อนนะก็แต่ว่าเมื่อกี้ก็เออได้โชว์ให้เพื่อนเห็นแล้วว่าเออคุณ ใน free game อันนี้มันเอาเรื่องนะเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นอยากจะตามยังไงก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะ ก็สำหรับใครที่ อ่ะผ่านเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ผมเงาะป่าสล็อตขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้า